สวัสดีครับ ผม chakkree ติยวงศ์สุวรรณนะครับ แห่ง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูตัว Extension chakkree_tools นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาติดตั้งตัวล่าสุดเลยนะครับ หลังจากปล่อยตัว 0.1.7 ไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารีวิวจุด1.8 ครับ ก็คือทำเตรียมไว้แล้วทีนี้ผมก็พัฒนาบนตัวเดิมก็คือผมใช้ SketchUp Make เวอร์ชัน17 นะครับ ต่อมานะครับ Extension ตัวนี้นะครับก็คือจะยังไม่ได้ติดตั้งนะครับดังนั้นถ้าจะทำการติดตั้งก็มาที่ Windows แล้วก็ Extension Manager นะครับพอเปิดหน้าต่างตัว Extension Manager แล้วจะเห็นได้ว่าใน list ตัวนี้จะไม่มี chakkree_tools เราก็กดปุ่มตัว Install Extension นะครับดังนั้นเราก็ไปเลือกตัว chakkree_tools ตัวนี้เป็นรุ่นจุด1.8 นะครับ ตัวนี้เป็น Alpha เดี๋ยวตอนที่ผมปล่อยเวอร์ชันผมก็คาดว่าจะเป็นรุ่นจุด1.8 เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ไฟล์ที่โหลดมาเป็นนามสกุล RBZ เราตอบ OK Open นะครับ มันก็จะทำการติดตั้งเข้าไปเนี่ยครับ เรียบร้อย chakkree_tools ติดตั้งเข้าไปแล้ว ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างมาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าดูที่เมนู Extension จะเห็นได้ว่ามีเมนู chakkree_tools ปรากฏขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ไม่ได้อยากได้ เราอยากได้ตัว tool bar เราก็มาจ่อบริเวณ tool bar ตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งแล้วเรียกเมาส์ขวาครับ พอเราเรียกเมาส์ขวานะครับก็ในเมนูตัวนี้ก็จะมีคำว่า chakkree_tools แต่ว่าไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กปุ๊บก็จะเปิดตัว tool ขึ้นมานะครับ นี่ตัว tool ตัวนี้เป็นรุ่นจุด1.8 นะครับ ผมก็จะพูดถึงเฉพาะฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับ ในฟีเจอร์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะปรับปรุงเพิ่มเติมก็คือตัว GridLine ครับ แต่ก่อนนี่มันจะมีข้อมูล Data เป็นแบบเรียกว่าอะไรนะฮะ ก็คือเป็นแบบ Absolute ฮะ เป็นแบบ Absolute ตอนนี้ผมจะลองรันแบบ Absolute ก่อนนะครับ ผมก็เลยเพิ่มเมนูข้างล่างมาแบบ Absolute คืออะไร เรามาลองดูกันฮะ กดสร้างเส้น grid มานะครับ พอกดสร้างเส้น grid นี้เรามาดูเปรียบเทียบครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นแบบ Absolute ตัวนี้ผมใช้ A อยู่ที่พิกัด0นะครับนั้นก็จะเห็นได้ว่า เจ้าตัว A ของเรานะครับ ก็คือจะอยู่ที่0เลยครับ ตรงนี้ครับ ก็คือจะอยู่ที่พิกัด 0 0 อ้างอิงค่า y เอาไว้ ต่อมานะครับตัว B อยู่ที่ 150 เอ้ย 1,500 ก็คือ 1 เมตรครึ่งนะฮะ ก็คือวัดเทียบจากระยะตัวแกน y 0 ไปนะครับ ตัวถัดมาตัว C ก็คือ 5,500 5,500 ก็คือวัดเทียบไปตรงนี้ 5,500 ดังนั้น 5,500 เนี่ย มันจะหักของเดิมออกประมาณ 1,500 ก็เหลืออยู่ที่ 4,000 นะครับ ก็คือเป็นระยะแบบ absolute absolute ก็คือเป็นพิกัดสมบูรณ์นะครับ วัดระยะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นความสามารถในการเขียนตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นดั้งเดิมนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับผมก็เลยจะเพิ่มอีกอันนึงเข้าไปนะครับ เรามาดูกัน ทีนี้ต่อมาผมจะเพิ่มความสามารถใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ก็ขอปรับเป็นแบบ relative นะฮะ ในกรณีปรับเป็น relative เนี่ยมันจะอ้างอิงก็คืออย่างเช่น grid 2มันจะเทียบกับ grid 1 grid 1นี่คือไม่เทียบกับใครก็คือเอาตามพิกัดแบบ absolute ไปเลย เริ่มที่0แล้วกันนะครับ แต่จะเริ่มที่ติดลบก็ได้นะฮะ แบบนี้เป็นต้นหรือ100ก็ได้แล้วแต่ ต่อมานะครับไอตัว 2 ตัวนี้ก็ 3 เมตร แต่ตัวนี้ผมเว้นระยะไปสัก 4,000 นะครับ 4,000 ก็จะเป็นตัวเลข 4,004 เมตรนะครับ หน่วยใช้เป็นมิลลิเมตรทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ grid Y grid Y ตัวนี้อาจจะเพิ่มระยะมาเช่นตัวนี้ผมขอเพิ่มมาสัก 3 เมตรแล้วกัน ต่อมา grid D เทียบกับ grid D ก็ 2 เมตรครึ่ง ต่อมานะครับ grid E ตัวนี้เทียบกันสัก 4,000 ก็คือ 4 เมตรนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบ relative นะฮะพอกดทำการสร้างปั๊บ ปุ๊บสร้างเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็คือ B จะเทียบกับ A เท่ากับตัวนี้ครับ B จะเทียบกับ A เท่ากับ 1,500 เนี่ยครับทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้คือตัวเลข 1,500 ของตัว B เทียบมาซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็น absolute อยู่แล้วอันนี้ 3,000 นี่ 3,000 ตัว C ตัว C ตัวนี้ก็เป็น 3,000 ถัดมานะครับคือเจ้าตัว 2,500 D D ก็เทียบกับ C มาเท่ากับ 2,500 อันนี้ก็คือจะเป็นเทียบแบบrelative นะครับ ซึ่งปกติส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าเราก็จะทำการ ป้อนข้อมูลเป็นแบบลักษณะของแปลนคานแบบ relative เป็นส่วนใหญ่นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เอาละครับ นี่คือตัวความสามารถใหม่ของตัว grid นะครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือผมยังไม่ได้ปรับฮะคือจริงๆแล้วถ้าเราสวิตช์ไปสวิตช์มาตัวนี้นะครับ ผมควรจะให้มันคำนวณตัวเลขตัวนี้ฮะให้มัน swap ไป swap มาได้ ตอนนี้ก็คือตัวเลขเราต้องแก้ด้วยมือไปก่อนนะครับ เวลาเราสลับระหว่าง absolute กับ relative อันนี้ก็เราก็ปล่อยรุ่นไปก่อนแล้วกันฮะ ถ้ามัวจะเขียนโค้ดเดี๋ยวจะนานเกิน อันนี้ก็ไปลองใช้ดูแต่ต้องปรับระยะเอาเองด้วยมือนะครับ เอาละครับก็จบตัว grid นะครับ ต่อมามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวปุ่มใหม่นะครับ อันนี้ผมขอลบ grid ทิ้งไปก่อนนะครับ ตัวปุ่มใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวปุ่ม text นะครับ ปุ่มตัวนี้ปุ่มมาใหม่ก็คือ create 2D text เลยครับ มาใหม่เลยครับ 2D text ถ้าเรากดปุ่มปั๊บนะครับ มันจะปรากฏขึ้นมาคือให้ป้อนตัวข้อความฮะ แล้วก็ความสูงฮะ อันนี้ก็หน่วยเป็นมิลนะฮะ แล้วก็วางในระนาบ x y ทีนี้ผมจะขอ วางข้อความไว้สักตัวหนึ่งก่อนนะครับ ใช้เป็นคำว่าทดสอบนะครับ อย่างผมคำว่าวางคำว่าทดสอบ ระนาบ x y ก็คือแดงเขียวนะครับงั้นเวลาเรากดมาปั๊บก็อยู่ในแนวนอนฮะคำว่าทดสอบอันนี้จะอยู่ในแนวนอน ต่อมานะครับ ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลย เวลาเราใช้ tool นะครับ ไม่ต้องเลือกอะไรเลย กดปุ่ม ถ้าไม่เลือกอะไรเลยจะขึ้นเป็น 3 อันนะครับ คือบอกระนาบด้วย อันนี้ก็คือระนาบ y z y z ก็คือไปทาง y กับ z ดังนั้นจะอยู่ในระนาบสีเขียวน้ำเงินนะครับ อย่างตัวนี้คำว่า chakkree_tools สูง100พอกดโอเคเนี่ยครับ มันจะวางตัวเทคไว้ในระนาบ y z นะครับ เอาไว้เขียนแปะตรงนู้นตรงนี้ตามใจเราชอบฮะ ต่อมาถ้าผมเป็นอีกระนาบหนึ่งก็คือระนาบ zx ฮะ มันก็จะปรากฏขึ้นฮะ โดยมันจะเทียบที่ 00 ไว้เสมอนะครับ อันนี้ก็ move นะครับ move ไปไปอยู่ตำแหน่งตามต้องการ ทีนี้โหมดที่ผมปรับปรุงทำไว้ก็คือ ถ้าเราไป double click นะครับ ถ้าเราเลือกเช่นคำว่าเลือกคำว่าทดสอบตัวนี้ไว้นะครับ แล้วกดปุ่ม text นะฮะ ตัวนี้มันจะไม่เปลี่ยนระนาบแล้วระนาบก็คือไม่สนใจ แต่เราจะสามารถแก้ข้อความได้ครับ เราก็คือ เพิ่มเข้าไปครับว่าทดสอบเพิ่มเติม ทดสอบเพิ่มเติมพอเราเห็นว่าทดสอบเพิ่มเติมตอบโอเคอย่างเช่นเราเติมพิมพ์ผิดอ้าวทดสอบเพิ่มเติมพิมพ์ผิดซะละพิมพ์ผิดตัวนี้ผมก็ต้องกลับไปแก้ก่อนฮะไปแก้ลบเติมเป็นไม้เอกไม้เอกปั๊บตอบโอเคปั๊บฮะอันนี้ก็จะ edit ได้ฮะคือมาจากว่าตอนนี้ผมเขียนไปแล้วต้องมานั่งเขียนใหม่เสียเวลามากผมก็เลยเริ่มแบบรำคาญนิดนึงแต่ตอนนี้จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเวลาเราปรับความสูงฮะคือความสูงตัวนี้ผมเทียบ00ไว้มันก็เลยจะหดกับเทียบ00เดี๋ยวผมต้องไปดึงค่าพิกัดของ local coordinate นะครับมันจะได้หดดีอันนี้ผมจะเปลี่ยนความสูงครับเช่นผมขอเปลี่ยนความสูงเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนความสูงผมขอวัดก่อนนะฮะตอนนี้ความสูงถ้าผมวัดเปรียบเทียบก็คือวัดจากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้มันก็จะสูงประมาณ100มิลลิเมตรนะฮะก็คือ100มิลฮะตามค่าในตัวล็อกที่เราเลือกไว้ตัวนี้นะครับทีนี้ถ้าผมปรับความสูงตัวนี้เหลือประมาณ500ต้องใส่เป็น50นะครับความสูงฟันมันก็จะหดลงไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพอมันเทียบกับ00ระยะด้านหน้าตัวนี้มันก็จะหดลงไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราเปลี่ยนขนาดฟอนต์แล้วมันหายไปนะครับอาจจะเกิดจากตัวนี้หายไปเดี๋ยวผมต้องแก้ตรงนี้อีกเล็กน้อยนะครับก็คือถ้ารุ่นนี้แก้ทันก็จะปรับให้ถ้ารุ่นนี้แก้ไม่ทันก็เดี๋ยวไว้แก้ในรุ่นต่อไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเราวัดความสูงดูก็จะเห็นได้ว่าความสูงตัวนี้เมื่อสักครู่นี้เราวัดไว้ก็คือเหลือ50มิลลิเมตรแบบนี้เป็นต้นฮะงั้นถ้าเกิดเราทำการแก้ไข text ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็น80เราก็ตอบโอเคแล้วก็ขยายเพิ่มกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นได้ว่ามันก็สามารถเอาไปใช้งานเขียนประดับตกแต่งกับตัวโครงสร้างโมเดลของเรานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังทดลองอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอาไปเขียนหน้าตัดคานอะไรก็ตามเดี๋ยวเราไปดูในเวอร์ชันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเขียนหน้าตัดคานกับเขียนผังคานให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำรีวิวเฉพาะความสามารถใหม่ของตัว chakkree_tools นะครับซึ่ง chakkree_tools ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 0.1.8 นะครับเดี๋ยวก็คาดว่าน่าจะปล่อยเวอร์ชันประมาณวันที่ 2 มิถุนายนนะครับอ้าวเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ